วันนี้ OONEW จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องนึ่งพร้อมอบแห้งขวดนม OONEW Digital Dryclean ค่ะ ระบบการทำงาน หก ฟังก์ชัน หนึ่ง Sterilizer Dryer นึ่งฆ่าเชื้อโรคและอบแห้งขวดนมอัตโนมัติด้วยเวลา หกสิบ นาที เมื่อครบกำหนดเครื่องจะทำการ keep warm ต่อเนื่องอีก หนึ่ง ชั่วโมง หากไม่ต้องการสามารถกดปิดเครื่องได้ทันทีนะคะ สอง Dryer สำหรับอบแห้งอุปกรณ์ที่ต้องการใช้อบแห้งด้วยลมร้อน แห้งสนิทในเวลา สี่สิบ นาที สาม Sterilizer นึ่งฆ่าเชื้อด้วยไอน้ำ หนึ่งร้อย องศา สะอาดปลอดภัยในเวลาเพียง สิบ นาทีค่ะ สี่ Keep Warm รักษาความร้อนให้ขวดนมหรืออุปกรณ์อุ่นพร้อมใช้งานอยู่เสมอ สามารถใช้งานได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง ห้า Milk Warming อุ่นนมด้วยความร้อนต่ำ รักษาคุณค่าน้ำนมด้วยเวลา สามถึงสิบสอง นาที โดยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำนมที่นำมาอุ่นค่ะ หก Food Dehydrator อบแห้งอาหารหรือผลไม้ในเวลา หนึ่งถึงแปด ชั่วโมงค่ะ เครื่องนึ่งขวดนม OONEW Digital Dryclean ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอแสดงผลระบบดิจิตอล นอกจากนั้นยังมีกรองอากาศ Hepa Filter หนาถึง สอง ชั้น กรองอากาศให้สะอาดปราศจากฝุ่นและแบคทีเรียก่อนเข้าเครื่อง มั่นใจขวดนมสะอาดปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ชั้นนึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบ่งชั้นนึ่งระหว่างขวดนมกับอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ชั้นนึ่งเฉพาะขวดนม นึ่งเฉพาะอุปกรณ์ชิ้นเล็ก ชั้นนึ่งสำหรับอุ่นนมหรืออบแห้งผลไม้ การใช้งานสำหรับโหมดนึ่งฆ่าเชื้อและโหมดนึ่งฆ่าเชื้อพร้อมอบแห้ง เพียงเติมน้ำลงบนถาดความร้อน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากนั้นนำขวดนมลงไปในชั้นนึ่งในลักษณะคว่ำและครอบลงบนฐานตั้งขวด เพื่อความสะอาดสูงสุดและอบได้แห้งสนิทไม่ควรใส่ขวดนมเกิน แปด ขวดนะคะ จากนั้นกดเปิดเครื่องและเลือกฟังก์ชันการใช้งาน ปรับเพิ่มลดเวลาตามต้องการ เมื่อไฟที่โหมดหยุดกระพริบ แสดงว่าเครื่องเริ่มทำงานในโหมดนั้นๆแล้วค่ะ หากต้องการหยุดทำงานหรือเปลี่ยนโหมดการใช้งาน ให้กดปุ่ม power ก่อน จากนั้นกดเลือกใหม่นะคะ โหมดอุ่นนม สามารถอุ่นน้ำนมจากถุงเก็บนม หรือจากขวดนมก็ได้ สามารถตั้งเวลาและเติมน้ำให้เหมาะสมกับปริมาณน้ำนมที่จะนำมาอุ่นค่ะ โหมดอบแห้งขวดนม โหมดอบแห้งผลไม้ และโหมด Keep Warm ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำลงบนถาดสแตนเลสนะคะ การทำความสะอาดเครื่อง เช็ดทำความสะอาดเครื่องหลังใช้งานทุกครั้ง สามารถล้างชิ้นส่วนของเครื่องนึ่งได้ ยกเว้นตัวเครื่อง ซึ่งห้ามนำไปล้างน้ำเด็ดขาดค่ะ ควรทำความสะอาดถาดความร้อนทุกหนึ่งเดือน โดยใช้ผงขจัดคราบตะกันผสมกับน้ำร้อน แช่ไว้ สอง นาทีและเทน้ำออก และเช็ดให้แห้งค่ะ เพียงเท่านี้เครื่องก็จะสะอาดเหมือนใหม่พร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ สำหรับรายละเอียดอื่นๆ สามารถศึกษาเพิ่มเติมในคู่มือที่แนบไปกับเครื่องได้เลยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กด subscribe มันไม่ดีคิดด้วยนะครับ